สวัสดีครับ ผมอาจารย์โรเจอร์ TLIC นะครับ การจัดสอบ Online ดูเหมือนเป็น New Normal ไปแล้วครับ เราตื่นตัวเรื่องนี้มากในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาระบาด แต่แม้ว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลง ดูเหมือนว่าบางวิชาบางคณะก็ยังประสงค์ที่จะใช้ Online Learning ในการจัดสอบอยู่ แม้ว่าอาจจะหมายถึงการจัดห้องสอบให้กับนักศึกษา ไม่ได้ให้นักศึกษาสอบอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการจัดสอบ Online จริงๆมีข้อดีอยู่ค่อนข้างเยอะ คือสามารถบริหารจัดการได้ง่าย ไม่เปลืองกระดาษ อาจารย์ไม่ต้องแกะลายมือนักศึกษาเป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันการสอบ Online ก็มีความกังวลเรื่องของการทุจริตนะครับผลการวิจัยของ TLIC แสดงให้เห็นว่าอาจารย์อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับที่มีการจัดสอบ Online เชื่อว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นและจับไม่ได้ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง ร่วมกันดู วันนี้ TLIC นะครับจะมานำเสนอให้อาจารย์เห็นว่าการจัดสอบ Online เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วมีเครื่องมืออะไรที่อาจารย์สามารถที่จะใช้เพิ่มประสิทธิภาพ ลดความกังวลเรื่องของการทุจริตได้ โดยเราจะนำเสนอในรูปแบบของ Cookbook นะครับก็คือมีสูตรผสมนะครับห้าอย่างที่อาจารย์สามารถที่จะเลือกมาผสมนะครับเป็นสูตรที่อาจารย์คิดว่าเหมาะกับการสอบของอาจารย์ได้ ส่วนประกอบเหล่านั้นก็ได้แก่การใช้ แอล เอ็ม เอส หรือ Learning Management System นะครับการใช้การคุมสอบ Online หรือที่เรียกว่า Proctored Exam นะครับผ่าน Online Meeting การใช้โปรแกรมล็อกหน้าจอ Safe Exam Browser นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ระบบบริหารจัดการการสอบ Online ซึ่งเป็นบริการใหม่ที่ TLIC พัฒนาขึ้นมา สุดท้ายก็คือเรื่องของการตัดเกรด Online ครับ เราลองมาดูส่วนประกอบแต่ละส่วนด้วยกันครับ